One two three let's go วู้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 อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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 
สวัสดีค่ะ และสถานที่ที่สำคัญที่ตั๊กอยากจะแนะนำอีกที่หนึ่งนั่นก็คือวัดเขารูปช้างตั้งอยู่ตำบลดงประคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรแห่งนี้ค่ะ และขนาดความสูงที่ขึ้นเนินมาบอกได้เลยว่า REVO สบายมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันข้างบนนะคะ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน เชิญค่ะ ด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ วัดเขารูปช้างแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ พร้อมกับวัดโพประทับช้างในสมัยของพระเจ้าศรีสันเพชรที่ แปด หรือว่าพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยานั่นเอง และได้มีการบูรณาการนะคะ มาจากหลาย ๆ พระเจ้าแผ่นดินที่ช่วยสร้างมาในปีพศในถัดๆไป และเหตุผลนะคะที่ทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าวัดเขารูปช้าง เพราะเนื่องจากว่าเขาแห่งนี้นะคะ จะมีหินสีขาวซ้อนทับกันนะคะ เป็นรูปช้างกำลังไหว้สักการะ นั่นก็คือที่มาของคำว่าวัดเขารูปช้างค่ะ และเราก็ได้ขึ้นมาถึงที่สุดแห่งขุนเขาณวัดเขารูปช้างแห่งนี้นั่นก็คือองค์เจดีย์ทอง ที่มีความเชื่อว่าเป็นเจดีย์แห่งความสำเร็จหากใครได้อธิษฐานจิตนะคะ เพื่อขอให้สิ่งสิ่งนั้นที่เราขอสำเร็จจะต้องขึ้นมาให้ถึงที่องค์เจดีย์ทองแห่งนี้ และที่สำคัญในทุกๆปีนะคะ จะมีงานประเพณีเคารพสักการะบูชาสำหรับศิษย์ของหลวงพ่อเตียงทั้งหลายในวันเพ็ญเดือนสามนั่นเองต้องบอกเลยนะคะว่าขึ้นมาไม่ใช่ง่าย ๆ เลยเหมือนกัน แต่เพื่อความพยายามของเรา เราก็ขึ้นมาจนถึงค่ะ